พาดหัวข่าววันนี้ ไปกดเงินสดได้เลยบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มีเงินเข้า สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการเงินสดโอนเข้าบัญชี เช็ครายละเอียดในคลิปครับ
ผ่านไปแล้วสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นของรัฐ เช่นเราไม่ทิ้งกันเป็นต้นรายละ สามพัน บาท เป็นการจ่ายรวดเดียวเข้าบัตรคนจนโดยครอบคลุมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมกรกฎาคม สองห้าหกสาม เดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น เงินทั้งสิ้น สามพัน บาท ซึ่งได้เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกสาม จนถึงวันสุดท้าย วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม แม้เงินเยียวยาจะจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีมาตรการอื่นที่จะได้รับในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม อีกหลายสิทธิ์ดังนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม สิทธิการคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไปโดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้สามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ทั้งนี้อัตราภาษีแยกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตร ต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่าย จากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนในเดือนถัดไปที่ผ่าน อีมันนี่ สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจน สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม สิทธิ์ที่จะได้รับในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม เป็นโครงการที่มีระยะเวลาการ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ถึงกันยายน สองห้าหกสาม รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือน หากนับจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ส่วนนี้อีก สอง เดือนต่อจากนี้เท่านั้น โดยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดังนี้ สิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินพิเศษเข้าบัตรที่ สิบห้า ของทุกเดือน สิทธิ์เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสาม โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เช่นกัน
ล่าสุด เฟซบุ๊ก ถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทโพสต์ข้อความระบุว่า ผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกร ทั้งนี้ท่านถูกจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบาง จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสาม ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัญชีเดียวกับที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ
ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ